โอเคครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Gamer X2 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนโหลดเกม FALLGUY นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดทุกอย่างให้ผมด้วยนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่1ครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจไอ้แถบข้างๆนะครับ กดเข้าไปที่ Play Store นะครับ ค้นหาไปเลยครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้จักแอป Hago นะครับ HAGO ผมลืมไปผมออฟไลน์ แป๊บนึงครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอ้โห ใครส่งอะไรมาเยอะแยะ โอเคนะครับ รอไปก่อน โอเคนะครับ มาแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมโหลดมาเสร็จใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมกดเปิดไปเลยนะครับ ก็จะรูปร่างหน้าตาแอปก็ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ตรงนี้นะครับ กดผิด ก็กดเข้าไปในแอปเลยนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ก็นี่นะครับ ให้ไปที่เกมนะครับ และก็ให้เลื่อนลงมานะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ นี่ ลูกกวาดนักวิ่งนะครับ ลูกกวาดนักวิ่ง ก็ฮาโก้เขาก็มีหลายเกมนะครับ แต่ผมมาสอนโหลดเกม FALLGUY นะครับ ซึ่ง มันก็โหลดได้นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็กดเข้าไปนะครับ แต่ว่า ผมต้องอันนี้ก่อน โอเคนะครับ แล้วก็ผมก็จะกดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามาก็รอมันโหลดก่อนนะครับ มันก็จะ โอ้ตกใจหมดเลยทุกคน มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็น ประมาณมุมขวาล่างนะครับ มันจะมีคำว่าอะไรเยอะแยะนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ Twisty Egg โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการหมุนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่น่ากดเลย ไม่น่ากดเลยนะครับ เข้าไปใหม่นะครับ รู้สึกมันจะใช้เน็ตหรือไม่ใช้เน็ตก็ไม่รู้นะครับ นี่ยังไม่ได้ลอง ปิดไปก่อน โอเค ก็จะเข้าไปนี่ ตรงนี้เลยนะครับ อาจจะมีเสียงสอดแทรกหน่อยนะครับ โอ้ ใครจอย นี่นะครับคำว่าโกมันก็รับได้ทุกวันนะครับ ชอบนี้ก็ตัวละครนะ นี่ผมก็จะซื้อตัวละครนี้ครับ ก็กด Candy Binding ก็ได้แล้วก็กดเริ่มไปเลยนะครับ กดแบบนี้ก็ให้กดกากบาทตรงกลางนะครับ อย่าไปกดกากบาทมุมขวาบนนะ ผมว่าผมน่าจะอัดมานานพอแล้วมั้ง ยังได้อยู่ทุกคน นี่นะครับมันก็จะขึ้นรูปแบบของด่านมาครับ ซึ่งมันจะมี2รอบนะครับ ต้องแข่งกันทั้งหมด2รอบ ซึ่งผมก็จะให้ดูแค่รอบเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะนั้นนะครับ เวลาน่าจะไม่พอ ท่านผู้ชมก็สามารถเดินได้เลยนะครับ นี่ ไอ้พวกนี้ก็สามารถทำให้เรากระโดดสูงนะครับ โอ้ย ด่านนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าFALLGUYฉบับนี้มันไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ทุกคนดูคนข้างล่างสิครับ เอ้ย ไปกันต่อครับ จากนั้นกระโดดขึ้นนะครับ อันนี้ต้องเดินเฉียงๆ หรือถ้าอยากเร็วๆก็กระโดดไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ตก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  อันนี้ก็พยายามเล็งดีๆนะครับ โอ้ยตกอีก โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย แต่ก็ยังดีมันมาเริ่มตรงนี้ให้ ชึบ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือหนืดนะครับ ท่านผู้ชมก็กระโดดเอานะครับ แบบนี้กระโดด กระโดด กระโดด โอ้โหโหโห ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าผู้ชมโหลดแอปฮาโก้มาแล้วอยากเล่นเกมอื่นก็ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็บายบายนะครับ